เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับโตโยต้า3ห่วงครับทนหายห่วงเลย แล้วคันนี้สวยนะครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน แม็กโตโยต้านะครับยางดอกดีเลยใช้กันอีกยาวๆครับ ยางดอกหนาๆเลยนะครับ สีสันสวยงามรอบคันราคาไม่แพงครับ ขายเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเอง ขายเงินสดครับ 29,000 บาท เป็นรถบ้านครับคันนี้ไม่ใช่รถประมูลครับ โตโยต้า3ห่วง เครื่องดี เกียร์ออโต้ พวงมาลัย power ครับ ขับง่ายเบาสบาย แอร์เย็น ช่วงล่างดี เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆเลยนะครับ ราคานี้สุดคุ้มครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝนนะครับ ตัวรถก็ยังสวย ภายในยังสภาพดีครับ เบาะหนัง ตรงเบาะคนขับมีตำหนิบ้างนะครับ นอกนั้นก็ปกติ เกียร์ออโต้ครับ กระจกไฟฟ้า แผงคอนโซลสวยงาม สะอาด ไม่ชำรุดทรุดโทรม เบาะฟูๆเลยนะครับ มีแค่เบาะคนขับที่มีตำหนินิดหน่อยเท่านั้นเอง นอกนั้นยังสภาพดีสมบูรณ์ คานหน้าเดิมๆบางๆครับ รอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบ ห้องเครื่องแห้งๆ ภาษีกันยา 67 นะครับ ภาษียังไม่ขาด ราคาถูกๆครับ พิกัดดูรถอยู่กาญจนบุรี สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ